สำหรับผมแล้วโทนี่สตาร์กในโลกของความเป็นจริงมีแค่คนเดียวก็คือชายที่ชื่อว่าสตีฟ จ็อบส์อัจฉริยะบุคคลที่คิดและประดิษฐ์สิ่งต่างๆ มากมายให้กับโลกใบนี้ และอีกหนึ่งสิ่งที่ยังประทับใจผมก็คือการแต่งตัวเวลาเขาขึ้นไป present เสื้อคอเต่าสีดำ กางเกงยีนลีวายและรองเท้า New Balance ในวันนี้ผมยูและช่องกูยู Channel มีโอกาสได้นำเสนอรองเท้า New Balance ที่สตีฟ จ็อบส์ใส่บ่อยที่สุดก็คือ New Balance เก้าเก้าสอง หน้าตาจะเป็นยังไงใส่ดีไหม ไปชมกันเลยครับ โอเคครับ อยู่กับยูแล้วก็ New Balance เก้าเก้าสอง ที่สตีฟ จ็อบส์ชอบใส่นะครับ ผมจะไล่ไทม์ไลน์อย่างนี้ รองเท้าที่สตีฟ จ็อบส์ใส่เนี่ยมีประมาณ สาม คู่นะครับสำหรับ New Balance ก็จะมี New Balance เก้าเก้าศูนย์ วี สอง ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด New Balance เก้าเก้าหนึ่ง ในปี สองพันหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ New Balance เก้าเก้าสอง ในปี สองพันหก ตัวเนี้ยเทคโนโลยีเนี่ยถูกพัฒนามาจาก New Balance เก้าเก้าหนึ่ง ที่เป็นพื้น Absorb ธรรมดา ส่วนตัวเนี้ย Midsole เนี่ยใช้เทคโนโลยีของ Absorb เอส บี เอส โดยสิ่งที่แตกต่างเนี่ยก็คือไอตัวเจลที่เรียกว่า Elastomer มันจะทำให้พื้นตัวนี้มีความรู้สึกในการใส่เนี่ยแตกต่างจากเดิม กระจายน้ำหนักได้ดีกว่าเดิม แล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีกว่าเดิม หนังตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวจะมาลอง present ไอตัวที่ผมได้มาเนี่ยก็คือล่าสุดเนี่ยเขาผลิตออกมาใหม่สำหรับ New Balance เก้าเก้าสอง ตัวนี้ก็คือทำมาในปี สองพันสิบเก้า เมื่อปีที่แล้วเป็นสีเทา ส่วนไอตัวนี้สีดำก็จำหน่ายในปีนี้นะครับ แล้วก็มีเซลล์อยู่ด้วย ผมก็เลยมีโอกาสได้ซื้อให้คุณผู้ชมลองได้ชมกันว่าเฮ้ยมันจะใส่สบายดีไหม เกริ่นถึงก่อนหน้านี้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูคลิป New Balance เก้าเก้าศูนย์ วี ห้า ที่ผมเพิ่งซื้อไป เป็นจุดเริ่มต้นทำให้ผมเนี่ยเริ่มหันมาเสพงาน Made in usa ตัวนี้ก็เป็นที่สงสัยแล้วก็มีหลายคนคอมเมนต์ว่า เอ้ย ยูช่วยลองเอาตัวนี้มา present ให้หน่อย ว่าใส่ไปแล้วรีวิวมามันดีกว่าเดิมไหม feeling มันต่างกันยังไง ก่อนอื่นเดี๋ยวจะพาไปดูรองเท้ากันนะฮะว่าแต่ละส่วนวัสดุมันเป็นอะไรบ้าง ชมกันเลยครับ detail ในตัวรองเท้าคู่นี้นะครับสำหรับคู่นี้มาในสีดำทั้งคู่เลย ผ้าเมชเป็นสีดำ จะมีตัววัสดุตัว N ตัวนี้ที่เป็น สาม เอ็ม ด้านหลังก็เป็นหนังกลับผสม nubuck detail รองเท้าตัวนี้ไม่มีอะไรมาก แต่ความสำคัญที่สุดของมันคือตัวหนังกลับตัวนี้เป็น pigskin สำหรับพี่น้องที่เป็นมุสลิมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ไม่สามารถจะใส่ได้ แต่ถ้าคุณสนใจรองเท้ารุ่นนี้ก็ลองถามพนักงานขายดูก่อนเนาะว่าไอตัวหนังกลับหรือวัสดุที่เอามาทำเนี่ยเป็นหนังประเภทอะไร ตัวพื้นรองเท้าเนี่ย จะเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Absorb เอส บี เอส Absorb เอส บี เอส เนี่ยมันต่างจากตัว เก้าเก้าหนึ่ง ที่เป็น Absorb ธรรมดา ไอ้ เอส บี เอส เนี่ยมันมันย่อมาจาก Styrene Butadiene Styrene ตัวเนี้ยถ้าดูผิวเผินแล้วเนี่ยเนี่ยด้านข้างคุณจะเห็นเนาะมันจะมีเจลอะ elastomer ไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียก elastomer มันจะอยู่ทั้งจุดซ้ายขวานะ แล้วก็พื้นเนี่ย เป็นตัวพื้นของเทคโนโลยี New Balance นะครับ ที่ชื่อว่า Endurance นี่ตรงพื้นจะเป็นแบบนี้ จะทำให้พื้นเนี่ยมันสึกยากกว่าเดิม ก็เป็นลิขสิทธิ์ของเขา ส่วนตัวรองเท้าเนี่ยรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาสรุปสำหรับรองเท้า New Balance เก้าเก้าสอง คู่นี้ดีกว่าว่า feeling ในการใส่เป็นไงนะครับผม โอเคครับ มาให้คะแนนสำหรับรองเท้า New Balance เก้าเก้าสอง คู่นี้ดีกว่า เก้าเก้าสอง คู่นี้เป็นคู่ที่สตีฟ จ็อบส์ชอบใส่อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิป โดยนางไม่ใส่ เก้าเก้าสาม นะ ส่วนหนึ่งอ่ะ อันนี้ผมคิดเองเนาะหนึ่งมันใส่สบาย สองมันโมเดลค่อนข้างคลาสสิก แล้วมันก็สวยกว่า เก้าเก้าสาม เก้าเก้าสาม ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ โดยคู่นี้ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ เปรียบเทียบกับตัว เก้าเก้าศูนย์ วี ห้า ที่ผมเพิ่งซื้อไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมัน feeling ต่างกันยังไง คือสมมติผมสมมติว่าได้เป็นฝ่าเท้าเราเนาะ ตัวไอ้ Absorb เอส บี เอส เนี่ย มันจะ feeling เหมือนเจลอะไอ้พวกเจลควอนตัมของ ASICS อะมันจะมีความดึงดึงยืดหยุ่นยืดหยุ่น มันจะ support ตรงเนี้ย ซ้ายขวาแล้วก็ตรงส้นเท้า เวลาคุณลงน้ำหนักเนี่ย มันจะ support แรงกระแทกไอ้ตรงเนี้ยพอสมควร เลยทำให้ feeling เนี่ย มันจะกระจายน้ำหนัก แล้วก็ feeling ในการใส่ตัวนี้จะดีกว่า เก้าเก้าศูนย์ ก็คือตรงกลางเท้า เดี๋ยวมาให้คะแนนสำหรับความสวยงามของรองเท้าคู่นี้นะครับ อันดับแรกเลยความสวยงามเนี่ยผมให้แปดเต็มสิบนะ มันดูค่อนข้างแก่กว่าไอ้ตัว เก้าเก้าศูนย์นะแล้วก็ detail มันเยอะ แต่บางคนอาจจะชอบโมเดลเนี้ยสีเนี้ย หรือโมเดลนี้สีอื่นมากกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ความใส่สบายสำหรับรองเท้าคู่นี้ความใส่สบายเนี่ยอย่างที่ผมบอก feeling เนี่ยมันต่างกันกับไอตัว เก้าเก้าศูนย์ เลยที่ผมประทับใจมากๆ ตัวนี้ให้ เก้าเต็มสิบ นะ มันจะได้ feeling ที่แตกต่างกันไปเลยอะแต่ก็ไม่สามารถวัดออกมาได้ว่าอันไหนมันสบายกว่าเนาะขึ้นอยู่กับคนชอบ โดยตัวเนี้ยแนะนำในการใส่ก็คือ True Size หรือบวกอีกจุดห้าสำหรับคนที่เท้ากว้าง เพราะว่าตัวเนี้ยข้างมันจะแคบกว่านะครับ แล้วก็เวลาใส่เข้าไปเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันจะแน่นกว่าตัว เก้าเก้าศูนย์ นิดนึง ความคุ้มค่าราคาตัวนี้อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย ร้อยเก้าสิบ ถ้าโดนราคาเต็มก็น่าสั่นเหมือนกันนะ แต่มันก็เป็นราคาปกติของ New Balance Made in ยู เอส เอ ซึ่งตอนนี้ไอตัว เก้าเก้าศูนย์ เนี่ยราคาป้ายมันปรับมาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้ว สำหรับตัวนี้ถือว่าแพง แต่ตอนนี้มันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมบอกไว้ให้ คุณก็ลองไปหาดูแล้ว ว่าที่ไหนเขายังมีของเหลืออยู่ เวลาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ถ้าเต็มสิบคะแนนผมให้แปดนะ ถือว่าค่อนข้างคุ้มอะสำหรับรองเท้าราคาประมาณนี้ ก็ ฝากขอบคุณเพื่อนๆ คนติดตาม Subscriber ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมทะลุ หนึ่งพัน กับเขาบ้างนะฮะ จะได้เริ่มได้รับค่าโฆษณาเขาบ้างสักที ครั้งหน้าเจอกันใหม่ ใครชอบรองเท้าอะไรอ่ะ ทิ้งคอมเมนต์ได้เลยนะ New Balance รุ่นไหนคุณทิ้งคอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมจะพยายามไปหามาแล้วก็มารีวิวให้ แต่ถ้าเกิดแบบแม่งโหดๆอย่างไอ้พวก ดับเบิลยู Tab คู่ละ สามหมื่น นี้คือไม่ไหวนะ อันนั้นหนักไปหน่อย ก็จะพยายามมารีวิว New Balance ให้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ส่วนตัวเนี่ยเริ่มเริ่มอินกับ New Balance อีกครั้งหนึ่ง ครั้งหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนที่ชมมาถึงตอนนี้ มีความสุขในการใส่รองเท้า บ๊ายบายครับ